มาถึงแล้วนะคะ กาแฟอะไรพี่หลิน มาดูนะคะ วันนี้มากินกาแฟกับพี่หลินนะคะ ทุกคน มาดู สวยมาก น้ำพุน้ำพุสวย สวยจริงๆ ตึกโบราณนะคะท่านผู้ชม สวยมากนะคะทุกคน รถสมัยโบราณนำนะคะทุกคน นี่มาเบิ่ง อันนี้รถสมัยหยังคือพี่ นี่รถนี่ จักรยานก็มีนะคะ คนเยอะมาก มีโค้ง ตกแต่งสไตล์โบราณนะคะ ทุกคนมาเบิ่งร้านกาแฟนะคะทุกคน หลงรัก สวย แต่งสไตล์โบราณนะคะ เพื่อนๆ มาเบิ่ง พาเพื่อนๆ มาเบิ่งร้านกาแฟหลงรัก สวยบ่ทุกคน วารินนะคะ กาแฟหลงรัก รถรุ่นใดนั่นทุกคนมาชม รถตุ๊กๆ ก็มี อันนี้เรือ เรือใหญ่ สไตล์โบราณนะคะ กาแฟหลงรัก ร้านกาแฟของเรา อยู่วาริน คนมาเบิ่งกันดี สวยนะคะทุกคน จุดเช็คอินวารินนะคะ อ๋อ อันนี้ขึ้นได้ปะ โอ้ รถตู้สมัยโบราณ มาเบิ่งทุกคน รถตู้สมัยโบราณ เป็นจุดเช็คอินวารินได้นะคะทุกคน ดูกัน นั่งจิบกาแฟมองน้ำพุเย็นๆ อากาศเย็นมาก บรรยากาศดี ร่มรื่นมาก ต้นไม้ใหญ่ รถสมัยเก่า ว้าว ขึ้นไปได้เลยนะ มาดูเรือใหญ่ป่า เขาเอามาจำลองนี่ เป็นเรือ เขาบ่มีป้ายเขียนบอก เบิ่งท่านผู้ชม ลองขึ้นไปเบิ่งเบิ่ง เขาห้ามขึ้น <laughs> เขาเอาเชือกมัดไว้ แปลว่าเขาให้ห้ามขึ้นนะคะ เท่ เท่มากทุกคน มีสถานที่เขาสงสัยเขาจัดมันแหละ สงสัยเขาจัดมันนี่แหละ ตัวนี้เขาบอกให้เบิ่งนะคะทุกคน บรรยากาศดีมาก ร้านกาแฟหลงรักค่ะ วารินนะคะ ทุกคน จะเป็นหนังสือใหญ่ หนังสือ รถตู้สี รถ